สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ อี พี ที่สองนะ เราจะมาทำความรู้จักแบบเจาะลึกลงมาอีกนิดนึงกับตัวถังดับเพลิงตัวนี้ TN-EV อี พี แรกพี่ต่ายแนะนำเบื้องต้นไปแล้ว แล้วก็ทำให้ทุกคนอ่ะได้ทำความรู้จักกับเขาว่าเขาคือใคร และเขามาทำอะไร เขาสำคัญอย่างไร วันนี้จะมาลงรายละเอียดว่า TN-EV ตัวนี้เขามีสารอะไรในนี้ล่ะ มันถึงได้มีความพิเศษแล้วก็มีความสำคัญมากกว่าตัวอื่นๆ มาเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ สารที่อยู่ในตัวถังดับเพลิง TN-EV ตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าสาร เอส เอฟ สองพันเจ็ด สารตัวนี้มีประสิทธิภาพเข้มข้นและมีประสิทธิภาพสูงในการดับไฟจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน โดยสาร เอส เอฟ สองพันเจ็ด เนี่ยถูกวิจัยและพัฒนาจากการควบคุมภาวะที่เรียกว่า Thermal Runaway เป็นภาวะที่เกิดและเขาเรียกว่าอะไรนะ ภาวะที่เกิดเพลิงไหม้จากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยแหละค่ะ ตัวนี้เขาช่วยคุณได้ ถามว่าสารชนิดนี้มีคุณสมบัติอย่างไร แล้วทำไมมันถึงสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการดับตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนได้คะพี่ต่าย สารตัวนี้นะคะมีคุณสมบัติเด่นด้วยกันชัดๆง่ายๆเลย สาม อย่าง ข้อที่หนึ่ง สารตัวนี้สามารถลดความร้อนได้อย่างต่อเนื่องนะคะ สอง สารชนิดนี้ตัวสารเมื่อทำการฉีดออกมา ตัวสารสามารถแทรกซึมเข้าไปในเซลล์ของตัวแบตเตอรี่ ซึ่งเมื่อสารชนิดนี้มันเข้าไปตามเซลล์ของแบตเตอรี่ได้เนี่ย มันก็จะทำให้เกิดการลดภาวะความร้อนและลดการเผาไหม้ในขณะนั้นได้อย่างต่อเนื่อง และก็ค่อยๆดับลงไปในที่สุด สาม ถังดับเพลิงชนิดนี้ในสารตัวนี้ที่เราคุยกันอยู่เนี่ย สาร เอส เอฟ สองพันเจ็ด เนี่ยมันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญเนี่ยมันไม่ทำร้ายผิวต่อคนใช้งาน นั่นหมายความว่าถ้าเราเกิดใช้งานขึ้นมา แล้วเกิดไปโดนตัวสาร มันก็ไม่เป็นอันตรายกับเรานะคะ อันนี้มันเป็นข้อพิเศษดีๆที่อยากจะแนะนำกัน ถามว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยทำไมเราจะต้องมาคุยกันแล้วมาให้ความสำคัญกับเขา ทุกวันนี้รอบตัวเรานะคะ มันมีอะไรที่มันเกี่ยวกับตัวแบตเตอรี่เนี่ยหลากหลายมากมาย มันไม่ใช่แค่เอามาใช้กับตัวรถยนต์ไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เพราะบางคนทราบแค่ว่าใช้กับตัวรถแค่นั้น จริงๆแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมันอยู่ที่มือถือ power bank และอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มันมีการกักเก็บไฟ ประเภทแบบชาร์จแบตไว้แล้วเราก็สามารถที่จะเอาอุปกรณ์เหล่านั้นไปใช้ได้โดยที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะคะ นั่นหมายความว่ามันอยู่รอบตัวเราแล้วในเมื่อมันอยู่รอบตัวเราถึงเวลาแล้วหรือเปล่าคะทุกคนที่ทุกคนจะต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งมาป้องกันก่อนที่มันจะเกิดอะไรที่มันอันตรายและมีความสูญเสียอันยิ่งใหญ่นะคะวันนี้ TN-EV เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่อยากให้คุณทุกคนได้ลองเปิดใจและทำความรู้จักกับเขาเรามาลองรู้จักกับอะไรที่มันมีความปลอดภัยกับชีวิตเรา มันไม่เสียหายวันนี้ถ้าคุณแค่สนใจและอยากศึกษาเดี๋ยวพี่ต่ายจะ เขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวจะใส่ข้อมูลผู้ติดต่อไว้ให้แล้วก็สามารถพูดคุยสอบถามได้นะคะถ้าวันนี้แค่สนใจ และอยากให้เราเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการนำเสนอ หรือเข้าไปอธิบาย ติดต่อมาได้เรายินดีค่ะอย่างน้อยที่สุดเราเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ให้คุณได้พิจารณาว่าคุณพร้อมหรือยังที่จะดูแลทั้งตัวเองและทรัพย์สินของคุณค่ะเดี๋ยว อี พี หน้าเรามาทำความรู้จักกับเขานะคะว่าเขามีกี่ขนาดแล้วแต่ละขนาดอ่ะมีการใช้งานอย่างไงแล้วมันมันแต่ละขนาดของมันเนี่ยมันแตกต่างหรือว่ามันมีประสิทธิภาพประสิทธิภาพที่มันมากกว่าทั่วไปอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเขาเพิ่มเติมใน อี พี ที่สาม อี พี นี้ก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ใครสนใจหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมเดี๋ยวทิ้งข้อมูลผู้ติดต่อไว้ให้นะคะขอบคุณค่ะ